สวัสดียามเช้า วันนี้เป็นวันที่สดชื่นมาก ตื่นขึ้นมาฝนตกทั้งคืนเลยค่ะ วันนี้จะพาชมสวนรอบบ้านของเรา เก็บผลิตผลของเราเก็บอะไรดีนะนี่เลยค่ะ น้อยหน่ากับพริกค่ะ น้อยหน่าที่บ้านเรามีอยู่สองต้นนะคะ ไม่ได้เก็บมาหลายวันละ วันนี้ดูสิคะน้อยหน่าของเรากำลังแก่ได้ที่พอดีเลยค่ะ เดี๋ยวไปเก็บกันเลยดีกว่า วันนี้จะเอาไปฝากย่านะคะ เพราะย่าชอบกินมาก นี่เลยค่ะ ลูกอาจจะไม่โตมากนะคะ เป็นน้อยหน่าที่เราปลูกไว้นานละ ดูสิคะ ลูกเยอะแยะไปหมดเลยกำลังแก่ได้ที่เลยค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบเกือบเต็มตะกร้าแล้วนะคะ ดกมากๆ อุ๊ย บางลูกก็จะมีเพื่อนบ้านมาแอบชิม เราก็ปล่อยให้เขาชิมต่อไปนะคะ เพราะว่าสุกมาหลายวันละ แต่เราไม่ได้มาทำการเก็บนะคะ นี่เลยค่ะ แบ่งเขากินบ้างไม่เป็นไรค่ะ แบ่งกันกิน แบ่งกันใช้ นี่ค่ะ ลูกนี้นะคะ ดูสิคะ อือหือ ลูกใหญ่ๆโตๆเลยค่ะ เก็บในวันที่ฝนตกก็จะสดชื่นหน่อยนะคะ เด็ดน้อยหน่าไปน้ำก็กระเซ็นกระซอน เปียกเราชุ่มฉ่ำไปหมดเลยค่ะ นี่เลยค่ะ น้อยหน่าของเรานะคะ สดๆหวานๆ เป็นน้อยหน่าหนังค่ะ ปลอดสารพิษแน่นอนนะคะ หลังจากเก็บน้อยหน่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้เราจะพาไปเก็บอะไรต่อดีนะที่บ้านของเรา นอกจากน้อยหน่านะคะ ก็จะมีพริก มีผักปลูกไว้ข้างๆบ้านไว้กินเองหลายๆอย่างเลยนะคะ ไหนดูสิคะ ยังมีอีกไหมน้อยหน่าของเรา นี่เลยค่ะ ดูสิคะ หาหาหา แล้วก็จะมีต้นมะม่วงหาวมะนาวโหปลูกไว้ข้างๆกันนะคะ แต่ช่วงนี้ไม่มีผลไม่มีดอกเลยค่ะ ดูสิคะ ต้นสูงต้นไม่สูงมากนะคะ เราก็ทำการยืนเก็บแบบนี้ได้เลย ในส่วนของลูกที่อยู่สูงๆเก็บไม่ถึงก็อาจจะแบ่งไว้ให้เพื่อนบ้านต่อไป ดูพริกชี้ฟ้าของเราสิคะ กำลังสวยมากๆ ส่วนที่สุกก็สุก ส่วนที่กำลังออกดอกใหม่ๆก็ดกๆแบบนี้เลยค่ะ มาค่ะ น้ำพริกกะปิต้องมาละ ใบมะกรูดของเราได้น้ำฝนก็ยังงามเลยค่ะ ต้นแบบว่าสูงเสียดฟ้าไปนู่นเลย ดูสิคะ มะละกอก็ออกผล พริกดูสิคะ สูงมากเลย เราปลูกไว้ข้างๆบ้านนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ ชมต้นหมากรากไม้รอบๆบ้านของเรานะคะ ชื่นชมธรรมชาติสดชื่นยามเช้ากันค่ะ มะพร้าวของพี่ข้างบ้านนะคะ ไม่ใช่ของเรา ดูสิคะ ต้นไม้ของเรายิ้มรับน้ำแบบสดชื่น มะม่วง เอ่อ ต้นอะไรคะเนี่ย อุ้ยลืมไปหมดเลยค่ะ มีต้นรวยไม่เลิกนะคะ เศรษฐีต่างๆ ต้นอะไรบ้างจำก็ไม่ได้ มะพร้าวก็ลูกดกมากๆนะคะ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปธรรมชาติธรรมชาติชมรอบบ้านแบบนี้มาค่ะ ธรรมชาติยามเช้าที่บ้านของเรา ปลูกผักสวนครัวไว้กินเอง น้อยหน่าของเราได้เต็มเต็มตะกร้าแบบนี้เลยค่ะ วันนี้จะเอาไปฝากย่า ถ้าใครชอบก็มาเอาไปทานได้เลยนะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ขอบคุณค่ะ